สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับ กับผม Natthawat Chaimon กับรายการ Natthawat Show Phra พบกันกับคลิปนี้ ต่อจากคลิปที่แล้ว 2 คลิปที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการล้างนะฮะ แล้วก็นี่คือพระที่ผมล้างนะครับ ด้วยน้ำมะขามกับคลิปก่อนนั้นๆนะฮะ ตอนนี้คือจะมีแต่ องค์พระกับเนื้อพระล้วนๆเลยนะครับ ล้างด้วยน้ำมะขามเปียก ซึ่งมีความสวยงามอย่างที่เห็นนะฮะ เป็นเนื้อทอง สวยงาม พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ 2 หน้า ใครบอกว่าไม่มี มีครับ ผมมีนี่แหละผมมี ผมจึงได้นำมาโชว์ให้พวกเราได้ดูได้ชมกันว่า พิมพ์ 2 หน้า ของพระหลวงปู่ทวดมีนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้อย ซึ่งหาดูหาชมได้ยาก สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เป็นเนื้อโลหะทองคำแน่นอน ก็เดี๋ยวเราโอกาสจะไปตรวจเช็ค กับเครื่องตรวจ ว่ามีสาร อะไรบ้าง แร่ธาตุอะไรบ้าง ที่อยู่ กับองค์พระนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์โควิดระบาดในช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้องค์พระนี้มาแน่นอน เพราะว่า ตามที่ผมได้ดูได้เห็นนะฮะ พระเก่าแก่ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ หรือพระหลวงปู่ทวด หรือพระสมัยเก่าๆ จะหลุดออกมาเยอะแยะมากมายให้เราได้ดูได้เห็นได้ชมกันมากมาย ซึ่งเหตุผลที่ผมได้มาก็คือ เขาบอกว่า เป็น ทรัพย์สมบัติเก่าแก่โบราณ ของ ปู่ย่าตายาย เหตุการณ์แบบนี้ ขาดแคลนเงินทอง ก็เลยได้เอา มาปลดปล่อย มาปล่อยเช่าปล่อยขายกันเยอะแยะเลย นี่แหละถึงเป็นโอกาสได้เห็นได้ชม พระที่ไม่เคยเห็น ซึ่งมีจริง 100 กว่าปีอย่างแน่นอน สวยงามจริงๆครับ ดูสิครับ เนื้อทองอาราม งาม อยากเห็นได้ชัด พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ 2 หน้า เป็นเนื้อทองสำริด เป็นเนื้อทองคำ ที่สวยงาม ใครที่มี ใครที่ได้ครอบครองเนี่ย ก็ถือว่ามีบุญวาสนานะครับ ผมก็ได้เช่าเขาต่อมา ในช่วงวาระนี่แหละ ถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็ ไม่สามารถที่จะได้องค์พระ หลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้านี้มาครอบครองแน่นอน ถึงว่าเป็นบุญวาสนา ของผมที่ได้เห็นได้ชม ได้รับท่านมาบูชา ซึ่งพระหลวงปู่ทวดบารมีของท่านก็ สูงส่งนะครับ บารมีของท่านพุทธคุณของท่านเนี่ย อธิบายไม่ได้นะครับเพราะว่าพุทธคุณ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามที่ผมได้ล้างมานะครับ ให้เราได้ดูได้ชมนะครับ สวยจริงๆหาดูยากจริงๆมีน้อยด้วยนะครับ เป็นเนื้อโลหะ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยพยายามเอามาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะฮะ ก็มีพระอื่นๆด้วยหลายๆองค์เป็นพระเก่าแก่ที่ผมมีได้มาในช่วงนี้นะช่วงที่ผมเล่าไปแหละฮะช่วงนี้เนี่ยอะไรที่ใครมีของเก่าแก่โบราณก็จะนำมาปลดปล่อยเพื่อที่จะหาเงินหาทองเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ เป็นยุคที่ ได้ดูของเก่าแก่หลุดออกมาเยอะพอสมควรนะครับ เป็นยังไงครับสวยงามไหมครับ เงาวิบวับเลยนี่ผมล้างด้วยน้ำมะเขือเอาไม่โทษทีนะ ล้างด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ พอล้างด้วยน้ำมะขามเปียกเสร็จรอบแรกนะ ผมก็มาล้างน้ำเปล่าออกแล้วก็มาล้างด้วยน้ำยาล้าง สีรักออก ซึ่งตอนล้างด้วยน้ำมะขามเปียกรอบแรกก็จะมีรักหลงเหลืออยู่ ก็จะเป็นรักแดงรักดำที่มีความสวยงาม รักเก่าแก่ซึ่งสมัยนั้นนะฮะ ตามที่ผมดูนะ คือสมัยนั้นคือน่าจะ100 กว่าปีแน่นอนแหละ สวยงามมากผมก็เลยได้เคล็ดลับมาในการล้างรักออกยังไงใช้น้ำยาอะไรล้างนะครับก็เห็นไหม สวยงามเลยทีเดียว ถ้าซูมไปใกล้ๆเนี่ยคือสีของรักจะยังออกไม่หมดนะครับเพราะว่าถ้าเอาน้ำยา ที่ น้ำกรดอีกอย่างหนึ่งที่ไป ล้างนะมันจะกัดองค์พระก็จะเสียนะครับ ผมก็เลยใช้น้ำยาตัวนี้ล้างค่อยๆแง่ๆค่อยๆแทะๆออกมันก็เลย สวยงามเลยทีเดียว เนี่ยนะครับ สวยจริงๆยอมรับว่าสวยจริงๆใครมีนี่ถือว่าสุดยอดมาก ราคานี่น่าจะหลักล้านแน่นอนครับ ผมก็โชคดีนะฮะโชคดีเหมือนกันที่ได้ท่านมาบูชา นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้เห็นท่าน พระหลวงปู่ทวดพิมพ์2หน้านะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ สวยงามมาก ก็ได้ให้หมุนให้ผู้ชมทุกท่าน ดูไป เรื่อยๆแล้วกันเนาะ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยถนัดอะไรสักเท่าไหร่ ยิ่งเรื่องประวัติศาสตร์อะไรต่างๆก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องนะครับก็รู้แต่ว่า ผมเนี่ยได้มีองค์พระ ที่แปลกๆซึ่งบางคนบอกว่าไม่มี แต่บางท่านก็บอกว่ามีนะครับ และผมก็บอกว่ามีจริงๆนะครับ ก็เลยได้เอามานำมาโชว์ให้ได้ดูเนี่ยผมซูมให้ดูนะฮะ ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อย เห็นไหมอันนี้ผมล้างแบบ ไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรกัดให้เสียองค์พระนะครับ ก็ล้างแบบ พอล้างน้ำยานั้นเสร็จก็มาล้างด้วยน้ำมะขามเปียกต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มีความสง่างามเลยทีเดียว สีทองอร่าม ถ้า100 กว่าปีเนี่ยมีเนื้อทองคำแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ให้ดูและผมจะมาอัดคลิป บันทึกคลิปให้พวกเราได้ดูอีกครั้งถัดไปนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ยังหาเวลาและโอกาสไป เช็คแร่ธาตุกับเครื่องเลเซอร์ที่เขาสแกนด้วยเลเซอร์ตามที่อาจารย์ต่างๆที่เขามีนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปสแกนแล้วก็ว่ามีแร่ธาตุอะไรบ้างมีกี่ชนิดนะครับ ก็จะเอาไปเปรียบเทียบอย่างน้อย ประมาณ3องค์นะเพราะว่าผมมีอยู่ ก็ผมจะล้าง1องค์ ล้างแบบ มันจะมีอยู่3แบบนะคือแบบไม่ล้างเลย กับล้าง น้ำเปล่าหรือน้ำมะขามเปียกธรรมดาแล้วก็ล้างเอาสีรักออก ล้างเพื่อให้มีองค์พระล้วนๆแบบนี้เลยก็จะมีอยู่3แบบเอาไว้เปรียบเทียบให้ดู ว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับ ก็คลิป อยากชมว่าองค์ที่ยังไม่ได้ล้างก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่เดี๋ยวผมจะอาจจะถ่ายลงไปเรื่อยๆนะฮะ พระที่ยังไม่ล้างกับล้างกับไม่ล้างเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เราได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำ คลิป ดีๆ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม